ฮะฮะอะไรนะ เราเข้าไปสิ โอ้สวัสดีพ่อหนุ่มไปทำอะไรที่นี่เหรอ เฮ้ยนี่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือร้านแบบมดหนังระยำปี คุณลูกค้าต้องไปเก็บขนมหวานแล้วต่อเอามาแลกกับที่อะ ของพวกนี้ อย่างเช่นไม้กระทาตรงนี้มันเป็นไม้คาถาต้องขัดสาบคุณสามารถตีได้อย่างคล่องแคล่วแต่ว่าคุณต้องฝึกให้ดีก่อนนะ ครับแล้วลูกกวาดพวกนี้เราจะหาจากไหนครับ ฮะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นะฮะได้คุยกับฉันต่อสิ ทำไมสวัสดีที่รักกินดีที่สุด แล้วเราจะได้ลูกอมยังไงครับ คุณพวกเลือกกันครับ เออฟ้าสัจจะสวรรค์เรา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  แล้วนายต้องมาเปิดนายต้องมาเคาะประตูที่บ้านแล้วนายก็จะได้ลูกกวาดปลาโคกหนึ่งเส้น อ๋อเข้าใจมากครับบลาบลาบลาภาษาบลานี่เข้าใจยากที่สุดแหละ อ่า คุณครับขอขนมหวานหน่อยครับ ขอหน่อยครับปุ๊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 บ คุณครับได้ยินผมหรือเปล่าครับ คุณครับอ๋อ เขาไม่ได้ยิน เอาล่ะเหมือนว่าผมจะกลับเลยผมจะเก็บเงินให้ได้แค่เลยแบบแล้วก็ ดูอาชีพที่เหลือให้หมดเลย อืม ต้อง ไปอัพไปเย่สองศูนย์สองหนึ่ง ep สองนั่นมันสนุกเหมือนเดิมเลย แต่ไม่ต้องการทำเองมีผู้ติดน้อยผู้ติดตามน้อยไปบ้าง อ่า แล้ว อุ จัดส่ง อ่า โอ้ย จะโดนด่าเนี่ย ทำรถพังเลย เว้ย วันนี้ผมได้กิน pizza ไปด้วยแหละในที่สุดก็ได้กิน pizza โอ้ล่ะเอ้ยใครอ่ะใครปล้นบ้านผมอ่ะ ใคร เออเออ ใครสักคนเป็นผีแหละ นั่นไม่ใช่คน แต่มันคือคน ที่ตามผมไม่ได้หรอกผมอะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่ผม ไม่อยู่ที่ไหนเลยเพราะว่าผมน่ะอยู่ในรถอย่างเดียว อ่า จะดูบ้านมันเนี่ยขวางทาง เออสวัสดีครับ จะโดดโอ้โห อ่ะละโอ้โหเละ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  โอ้อะไรเนี่ย เอาไปใส่เข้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 าไปใส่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 ไป โอ้โห จะโดนว่าแน่เลย เพราะว่าเป็นพนักงานที่นี่ดีกว่านะ อ่ะ อืม สบายสบาย easy ขอบใจเพื่อน ขอบใจมาก ขอบใจ เอาล่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมีรสชาติใหม่นะครับก็คือรสชาติแมลงป่องปูแดงนะครับโอเคใส่เข้าไปเลยครับรอให้ไหม้เลยครับแล้วก็จะได้เลย รสแมลงสาบปูแดง แมลงตายแน่ เอ๊ะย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 ะ อุ้ยล้ม โอ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยว้าว โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวร้อนตัวร้อนโอ้โหเจอเจอโอ้โหตัวจะระเบิดไหมเนี่ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้อ่ะตายเรสมอเล่ โหโง่สมัคร โอ้ย ตายแล้วสิบหายแย่ไอ้เร็วไม่นี่โอ้ ลบแมลงป่องปูแดง เอออ้าวทุเรศโดนไป ทุเรศเหรอ มันทุเรศเหรอ มันน่ากินมากเลย ขนาดผมยังกินได้เลยเนี่ย ทำไมว่ามันทุเรศเนี่ย โอ้ดาวผมลด ผมเป็นผมเป็นพนักงานที่เท่พนักงานดีเด่น เอาทิ้งไปเอาจริงแหละ ดาวผมลด ผมทำทั้งหมดนี่เองได้เลยนะ ถึงจะไม่มีเชฟคนอื่นก็ตามผมก็ทำได้ easy มาก เยี่ยม อ่า ยิบเอาไปยิบ เยี่ยม อ่ารอ pizza เรียบร้อยอ่า เรียบร้อยโอ้โหเมนูนี้เยอะสมัดเลย ก็ได้เร็ว โอ้โหเละ วันนี้อันนี้อันนี้โอเค มันทำยาก มาก อ่าโอเค ยึบ yes ดาวเพิ่ม ไม่ปรุง อะไร เอเล่มันก็เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย บ้า สุด เอ้ยก็ขวางเลย เอเกะกะ ผมไม่ได้ว่าเขานะ ไอ้หนูไปทิ้งให้หน่อย โอ้ยหลบไป ขวางทาง โอ้ย โอ้ เฮ้ย เอ้ย เกมจะทำ ก็ไอ้นี่แหละโอ้โหได้สี่สิบเจ็ดเองอ่ะได้อย่างน้อยเลย แต่ผมจะต้องเก็บเงินให้ห้าร้อยก็ได้ โอ้โหรัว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 น้ำปักรัวรัว น้ำโกสตัวรัว ร่วมมือกันทำ อาหาร ไอ เอาไปทิ้ง อ่ะฮะ อุ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ ยึบ ยึบ โอ้ย มันยาก เพราะว่าวัตถุดิบหายนี่แหละโคตรยากเลย แล้วก็นี่ โอ้วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยมีแต่ทำ pizza เนื้อทิ้งไป อันนี้ผมพูดน้อยหน่อยนะ ยังไม่ได้สั่ง เลย อ่ะ เผื่อแวะ ป่าเป็นคนสั่ง ซีสแล้วก็นี่ ทุเรศ ทุเรศ น่าจะซื้อได้นะ อ่าเข้าตู้เวฟไป เย้ ถ้าผมทำยาจริงๆนี่จะเป็นการทำพิซซ่าที่วุ่นวายที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา เฮ้ย จะว่าเหรอไม่มีประสิทธิภาพเลยเดี๋ยวก็โดนไล่ออก มีชีสที่ไม่สุกจริงด้วย มีการไม่ทรงไม่สุกอะไรแล้วเลย จะวาดไปเลยนะเนี่ย อ่ะ ดริงกูดสองอัน ผมจะเรียกว่าอันกระป๋องผีต้องเป็นลิงกูดนะครับ อือหือนี่ขับพิซซ่ายากเหลือเกิน อ่า โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อืม เพื่อนทับพิซซ่าเลยอะ คลิปนี้พวกคุณอาจจะไม่สนุกหน่อยนะครับ แล้วก็ อะไรวะ ยังไม่ได้สั่ง เออ เอาดินกรูดมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ถึงจะทำไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยก็ นั่นแหละ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดแจ้งให้เพื่อนๆดู พร้อมกับกดติดตามด้วย โอเคไหมโอเค โอเค ถ้าใครชอบเนี่ย ก็ ดูสมัยแต่ละชอบก็ อืม อืมชวนเพื่อนมาดูกันให้เยอะๆเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ ลาก่อน บ๊ายบาย